แพทย์แผนไทยมีไหมคะ แพทย์แผนไทยก็สามารถไปทำงานที่ต่างประเทศได้นะคะอาอาจจะต้องไปทำในตำแหน่งพวก therapist นะคะ พวก therapist คือเราเริ่มจากการไปนวดแผนไทยนวดไทยก่อน นวดเพื่อการบำบัดนะคะ แล้วก็ค่อยไปพัฒนาต่อยอดไปเป็นนวดเพื่อการรักษาเนาะ ซึ่งในต่างประเทศเนี่ย โดยเฉพาะในประเทศที่ทางยุโรปทางประเทศเมืองฝรั่งนะคะ แคนาดาสหรัฐอเมริกา อังกฤษ ที่ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์นะคะ หรือแม้กระทั่งอย่างสิงคโปร์หรือเพื่อนบ้านเราอย่างสิงคโปร์มาเลเซีย ฟิลิปปินส์เองเนี่ยร้านนวดไทยคือแบบเป็นอะไรที่well known มากนะคะ ก็อย่างที่ทราบนะคะว่าการแพทย์แผนไทยการหรือการนวดรักษาด้วยศาสตร์ทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ของไทยนะคะ ยิ่งถ้ามีคนไทยเนี่ยไปเปิดร้านหรือว่าไปไปเป็นหมอประจำอยู่ที่ที่นั่นใช่ไหมคะ ต่างชาติเนี่ยเขาจะยิ่งชอบมากเลยนะคะ ที่จะมารักษากับเราโดยตรง หรือว่ามานวดกับ therapist ที่เป็นคนไทยโดยตรงนะคะ ก็คืออย่างที่เราทราบนะคะว่าแพทย์แผนไทยถึงแม้จะไม่ใช่หมอนวดนะ เพราะว่าเราใช้ศาสตร์แห่งการแพทย์แผนไทยมารักษาผู้คนที่เจ็บไข้ได้ป่วยใช่ไหมคะ แต่หนึ่งในศาสตร์นั้นก็คือมีการนวดนวดไทยอยู่ด้วยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการที่เราไปทำงานต่างประเทศเนี่ย เราจะต้องเอาการนวดไทยเนี่ยไปเป็นขั้นแรกก่อนไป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 เริ่มไปเปิดประตูไปแนะนำตัวหรือไปทำอะไรด้วยการแบบไป open ก่อนนะคะ เปิดเหมือนเปิดประตูขึ้นมา หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆรักษาบำบัดด้วยวิธีการอื่นๆ ศาสตร์อื่นๆ ต่อไปทางการแพทย์แผนไทยเนาะ อย่างเช่น อย่างที่เพื่อนเพื่อนของแม่เจ๊ที่อยู่ที่แคนาดาใช่ไหม เขาก็เป็นครูสอนมวยไทยด้วยนะคะโดยแล้วเขาเป็นคนไทยเนาะเขาเป็นคนไทยเนี่ยไปสอนเนี่ยทำให้เขาเนี่ยมีลูกศิษย์มากเลยนะคะ แล้วก็ได้รับการต้อนรับตอบรับอย่างดีเลยนะคะ เพราะปกติแล้วอย่างในแคนาดาเนี่ยมีครูมวยไทยเยอะมากเลยนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นฝรั่งเนาะฝรั่งที่มาเรียนที่ไทยแล้วก็ไปเปิดสอนไปรับสอนอะไรแบบเนี้ยแต่พอมีคนไทยไปทำมันก็เหมือนแบบเจ้าตำรับอะค่ะ เจ้าตำรับมาเองอะมันก็แบบเขาเรียกว่าเหมือนเราอะเรายังเวลาไปเรียนเทควันโดเงี้ยเรายังอยากเรียนครูครูเกาหลีเลยเรารู้สึกว่าแบบเราได้เรียนกับเจ้าตำรับเนาะใช่ไหมคะ การไปนวดไทยก็เหมือนกันถ้าเราเป็นเจ้าตำรับเนี่ยเราไปเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะคะ ประสบความสำเร็จอย่างสูงเลยนะคะ สามารถสร้างเงินร่ำรวยได้มากมายนะคะ อย่างเพื่อนเพื่อนของแม่เจสเองเนี่ยก็จะเปิดร้านนวดอะไรเงี้ยมีเยอะแยะเลยนะคะ ที่อเมริกาแล้วก็ที่แคนาดาก็มีทั้งครูมวยไทยมีทั้งนวดไทยนะคะ แล้วก็มีทั้งไปเป็นแพทย์ก็มีอะไรแบบนี้นะ หากน้องๆสนใจนะ ก็สามารถติดตามช่องนี้ไว้ได้นะคะ ก็จะมีสิ่งลานพาราน้อยแบบนี้มาเล่าให้ฟังเรื่อยๆนะคะ หรือว่าสนใจจะไปเรียนต่อแพทย์แผนปัจจุบันก็ได้นะ อย่างแม่เจสเนี่ยก็เคยจบแพทย์แผนไทยมา แล้วก็มาเรียนต่อแพทย์แผนปัจจุบันนะ จนตอนนี้ก็ เป็นแพทย์ฝึกหัดนะคะ เป็นเขาเรียกว่า intern clerkship นะคะ อยู่ที่โรงพยาบาลซอตโต วินเซนซอตโตนะ ที่ประเทศฟิลิปปินส์นะคะ ก็เพราะฉะนั้นถ้าหนูๆน้องๆ หรือว่าทุกคนเนี่ยจบแพทย์แผนไทยมาแล้ว หรือจบพยาบาลจบสาธารณสุข จบกายภาพ แพทย์แผนจีนเภสัชหรือว่าทุกอย่างที่เป็นสายสุขภาพเนี่ยอยากจะเรียนหมอต่อมาเป็นแพทย์แผนปัจจุบันก็ได้เนอะเอามาต่อยอดทางอาชีพของเราก็เปรียบเสมือนยักษ์ติดปีกอะค่ะ สามารถโบยบินไปได้ทั่วเลยนะคะ โอเคค่ะ ก่อนจบก็ขอฝากเสื้อ Med Easy นะคะ Med Easy ก็เป็นองค์กรของแม่เจสเองนะคะ นะคะ รวมกับเพื่อนๆนะทำกันขึ้นมานะ รายได้จากการจำหน่ายเสื้อนะ เราก็จะไปบริจาคการกุศลนะคะ เสื้อมี hood ด้วยนะคะ ใส่แล้วสวยมาก แล้วมันเป็นสีชมพูนมน่ะ ใส่แล้วผิวเนี่ยกลายเป็นสีชมพูเลย เพราะว่าแสงมันสะท้อน สะท้อนจากเสื้อขึ้นมาโดนผิวเราเห็นไหมผิวเรากลายเป็น สีชมพูทั้งที่ไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์อะไรเลยนะคะ ไม่ได้ใส่แอปเลยนะคะ ผิวสวยเลยใส่แล้วแบบผิวกลายเป็นผิวขาวอมชมพูเลยค่ะ สีชมพูนม สีดำก็มีนะคะสำหรับคนที่แบบผู้ชายอะไรอย่างนี้ไม่อยากใส่สีชมพูก็ใส่สีดำได้นะคะ เนื้อดีมากข้างในเป็นผ้าแบบนาโนนะ ใส่แล้วอากาศร้อนใส่แล้วก็ไม่ร้อนนะคะ อากาศมันจะกัน ยู วี ได้ถ้าอากาศหนาวใส่แล้วก็อุ่นใส่ขึ้นวงขึ้นวอร์ดเนี่ยสบายเลยค่ะ เชิญได้นะคะ สนใจก็กดตะกร้าที่ ช่อง Med Easy Hello Shopping ได้นะคะ หรือว่าทัก ไลน์ แอดมาก็ได้ ทักเพจมาก็ได้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณสำหรับคลิปที่ผ่านมาขอบคุณแสนวิวด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอบคำถามน้องท่านนี้นะคะรบกวนถามหน่อยค่ะ เชฟเขาจ้างประมาณเท่าไหร่คะสำหรับประเทศแคนาดาใช่ไหมคะ ประเทศแคนาดานั้นอัตราที่เขาจ้างเชฟเนะก็จะอยู่ที่ราวๆประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด ยู เอส ดอลลาร์ต่อเดือนนะคะ หรือประมาณ ถ้าเกิดเอาเอาอัตราแลกเปลี่ยนตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ หกหมื่นเจ็ดพัน บาทขึ้นไปต่อเดือนนะคะ ทั้งนี้ก็ไม่ใช่ว่า ทุกคนจะต้องไปเป็นเชฟได้นะคะ ก็ต้อง มี คุณวุฒินะคะ หรือว่ามีวุฒิการศึกษาระดับ college ขึ้นไปนะคะ college คือวิทยาลัยต่างๆนะคะ วุฒิด้านการทำอาหาร เช่น ศิลปศาสตร์การอาหารนะคะ ศิลปะการปรุงอาหาร หรือว่าเป็นวิทยาศาสตร์การอาหารอะไรพวกนี้นะคะ น้องก็ต้องมีวุฒิพวกนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ไป apply วีซ่านะคะ ก็จะมีวีซ่าสำหรับเชฟโดยตรงเลยนะคะ เป็นวีซ่าผู้ที่มี skill สำหรับเชฟเนาะ เชฟนะคะ ก็สามารถไป apply เป็นผู้มีถิ่นพำนักที่ประเทศแคนาดาถาวรได้นะคะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่ถามคำถามเข้ามานะคะ หากเพื่อนๆ หรือว่าทุกท่านผู้ติดตามท่านใดนะคะ สนใจจะสอบถามเกี่ยวกับทุกๆเรื่องนะคะ โดยเฉพาะเรื่องการเรียนแพทย์นะ การเรียนต่อแพทย์ที่ต่างประเทศนะคะ การการสมมติสำเร็จการศึกษาแพทย์ที่ต่างประเทศแล้วจะกลับมาเป็นหมอที่ประเทศไทยต้องทำอย่างไร หรือว่าเราจะไปเป็นแพทย์ที่ต่างประเทศนั้นต้องทำอย่างไร หรืออาชีพอื่นๆก็ได้นะคะ ถ้าแม่เจสมีความสามารถหรือมีความรู้หรือว่าสามารถที่จะไป สอบถามผู้รู้มาได้ก็จะมาเล่าสู่ให้ทุกท่านฟังนะคะ และเช่นเก่าเช่นเคยนะคะ ฝากเสื้อด้วยนะคะ เสื้อแจ็คเก็ตนะมี hood ด้วยค่ะ ของเสื้อแจ็คเก็ต Made Easy นะมี hood ด้วยนะคะ นี่เห็นไหมคะ สวยมากนะ ใส่แล้วแบบว่าตัวเนี่ย มันเป็นสีชมพูนมนะ มันมีสีชมพูนมกับสี ดำนะคะ อันนี้แม่เจใส่สีชมพูนมแล้วเนี่ยสวยมากค่ะ เฮ้โป๊นิดๆด้วยนะ สามารถสั่งเข้ามาได้เลยนะคะ เนื้อผ้าคือดีมาก ข้างในจะเป็นผ้าแบบสำลีนิ่มๆนะคะ นาโนนะคะ อากาศร้อนใส่ก็จะไม่ร้อนนะคะ อากาศหนาวใส่ก็จะอุ่นสบายและสามารถกันรังสี ยู วี ได้นะคะ คุณภาพนี่คือไม่แพ้แบรนด์ดังเลยนะคะ มีกระเป๋าสองข้างนี้ด้วยนะ สั่งเข้ามาได้เลยนะคะ รายได้ทั้งหมดนี้เราก็จะเอาไปทำบุญนะคะ ในเกี่ยวกับเรื่องการแพทย์นะคะ คลินิกรักษาฟรีอะไรเช่นนี้นะคะก็ขอขอขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอให้น้องท่านนี้ที่ถามเข้ามานั้นได้มีโอกาสไปเป็นเชฟนะคะ ที่ประเทศแคนาดาได้อย่างสมใจนะคะ สามารถไป apply เป็น วีซ่าในในฐานะผู้พำนักถาวรอาชีพเชฟได้เลยนะคะ เราต้องสำรวจตัวเองก่อนนะว่าเรานั้นมีวุฒิการศึกษาด้านนี้มาโดยตรงหรือเปล่านะคะ แล้วก็มีความรู้ทางด้านภาษาอังกฤษแค่ไหนนะคะยังไงก็ลองไปติดต่อที่สถานทูตแคนาดาดูได้นะคะ เพราะประเทศแคนาดาเนี่ยเปิดกว้างให้กับทุกๆเชื้อชาติเนาะเนี่ยเสื้อตัวเนี้ยใส่แล้วสวยมากเลยเห็นไหมคะเนี่ยสีชมพูเนี่ยพอใส่แล้วหน้ากลายเป็นสีชมพูเลยนะคะผิวกลายเป็นสีชมพูเลย ทั้งที่นี่ไม่ได้แต่งหน้าเลยนะคะแล้วก็ไม่ได้กดแอปอะไรด้วยก็ถ่ายกล้อง TikTok ธรรมดาเนี่ยหน้าก็ไม่ได้แต่งเลยเห็นไหมคะคิ้วก็ไม่ได้เขียนนะพอใส่ปุ๊บเนี่ยแสงจากไฟหรือแสงจากธรรมชาติเนี่ยมันสะท้อนสีเสื้อเนี่ยเข้ามาที่หน้าเราเห็นไหมหน้าเรากลายเป็นสีชมพูเลยนะคะเนี่ยสวยเลยค่ะ โอเคนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณสำหรับหนึ่งแสนวิวในคลิปที่แล้วด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ